สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครูซุปเปอร์พอนะครับและวันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมหนีออก เกม Roblox กับ map หนีออกจากร้านอาหารกันนะครับ โอเค ดูเหมือนพ่อครัวคนนี้จะบอกให้เรา นั้นกระโดด ข้ามตรง เอ่อ โอเคครับ โอเคพี่เข้าใจแล้วครับพี่เชฟครับ โอเค ครับ ตรงนี้นั้นจะเป็นแบบว่าคราบน้ำมันนะครับ ถ้าเราโดนอาจจะตายก็ได้เราจะต้องกระโดดข้ามเก้าอี้นะครับโอเค ตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นสลิปแวร์นะครับทุกคน โอเค เขาบอกว่า นี่เหรอครับ โอเค กระโดดข้ามแพนเค้กครับ ตรงนั้นถ้าเราโดนน้ำเชื่อม เราอาจจะตายก็ได้ครับทุกคน โอเคนะครับ โอเค กระโดดข้ามโดนัทนะครับชึบ ชึบ โอเค โอเค โอเคนะครับ ดูเหมือนให้เรากระโดดข้ามคุกกี้นะครับ ชึบ โอเคครับ เขา บอกให้เรานั้นทำอะไรเอ่ย โอเคใช่แล้วครับทุกคน ชึบกระโดดข้ามท่อ โอเค แล้ว แล้วกระโดดข้ามเบอร์เกอร์ตรงนั้นนะ ระวังคราบน้ำมันด้วยนะ โอเครู้แล้วครับพ่อครัวครับ โอเค ชิปกระโดดข้ามเบอร์เกอร์นะครับทุกคน เอาใหม่ครับทุกคน โอเค มันจะเป็นแผ่นสีเหลืองนะครับ โอเค โอเค เราก็เราระวังน้ำป๊อปคอร์นด้วยนะ เราต้องกระโดดป๊อปคอร์นนะ โอเค ขอบคุณนะครับ ท่านพ่อครัวครับ โอเค กระโดดคราบน้ำมันสีเหลืองใช่ไหม อืม ชึบ ชึบ โอเค โอเคครับดูเหมือนเขาจะให้เรานั้น นั้น ทำให้แบบว่าเออ โอ้ ที่ไหนกันเนี่ย โอ้ เราอยู่ในท้องของมนุษย์คนนี้ โอ้ ดูเหมือนครอบครัวนี้เขาจะให้เราหาทางออกจากร่างกายของมนุษย์คนนี้นะครับ โอเค ดู ชิคสิกินสมองไปด้วย เราโดนแล้ว เราโดนแล้ว เอาเอาใหม่นะครับทุกคน โอเค ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นกระดูกนะครับ กระดูกซี่โครงนะครับโอเค ชึบ ดูเหมือนอันนี้ดู ดูเหมือนสีเขียวๆจะเป็นแบบว่า น้ำมูกนะครับ โอเค โอเคดู เหมือนทางนี้นะเขาจะ ให้เราสุ่มเอานะครับ อืม โอเค ตรงนี้จะเป็นลำไส้นะครับ โอเค มีทางออก ยังครับ นั่นเสียงพ่อผมเองนะครับทุกคน ชิปชิปชิปโอเค ชิปโอเค โอเคออก ครับ โอเคดูเหมือนเขาจะให้เรากระโดดข้ามเป็นมิสไลน์นะครับและเขาน่าจะให้ ให้เป็นสีชมพู โอเค กระโดดมาตรงตรงกลางนะครับ โอเคดูเหมือนเขาจะบอกว่าให้กระโดดข้ามเบอร์เกอร์นะครับโอเค โอเคว้าวโดนปีศาจเบอร์เกอร์กิน โอ้ นี่ท้องของมันเหรอเนี่ย อ๋อดูเหมือน บอกว่า ketchup on hamburger นะครับโอเค โอเคนะคะทุกคน โอเคนะครับทุกคน ถึงแล้วครับเราต้องกระโดดข้ามไส้กรอก กรอกแท่งนะครับโอเค ดูเหมือนตรงนี้มีแฮมนะครับแล้วก็ ดูเหมือนตรงนี้จะเป็นแบบว่า โอเค โอเค โอเคกระโดดข้ามเบคอนนะครับ โอเคครับ โอเคดูเหมือนอันนี้จะดูเหมือนจะเป็นแบบว่า โอเค ไปเลยเย้ โอเคนะครับ โอเค โอเคนะครับนี้เขาจะให้เรากลับบ้านนะครับทุกคน นะครับ มีแบบว่าปืนไฟฟ้านะครับทุกคน ไฟฟ้านะครับ โอเคกระโดดข้ามมาแล้วครับทุกคน โอเค ง่ายทางออก ว้าว เกือบถึงเส้นชัยแล้วครับทุกคน โอเคนะครับ โอเค นะครับโอเค เข้าไปเลย โอเค โอเคถึงแล้วนะครับทุกคน เรา save นะครับทุกคน โอเค โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย